ทุกสุดสัปดาห์ในลอนดอนเหนือ แฟนบอลหลายหมื่นคนสวมเสื้อสีขาว เดินเข้าสู่สนามที่ล้ำสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เสียงเพลงโห่กึกก้องดังไปทั่ว แต่ทันทีที่เดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ของสโมสรและหยุดมองที่ตู้โชว์ถ้วยรางวัล ความรู้สึกกลับต่างออกไป ถ้วยแชมป์ใหญ่ๆที่หายไปนาน จนทำให้หลายคนอดตั้งคำถามไม่ได้ ทำไมทีมที่มีสนามล้ำสมัยที่สุด แฟนบอลเหนียวแน่นที่สุด และเป็นหนึ่งในบิ๊กซิกของพรีเมียร์ลีกถึงยังไม่เคยไปถึงฝั่งฝันจริงๆ เกิดอะไรขึ้น ทำไมทีมใหญ่ขนาดนี้ถึงยังไม่เคยสัมผัสกับความสำเร็จที่ควรจะเป็น มาทัวร์ ยู เค and Europe พาไปชมฟุตบอลแบบติดขอบสนาม สัมผัสบรรยากาศจริงแบบเร้าใจ ในลอนดอนเหนือนอกจากอาร์เซนอลอีกหนึ่งทีมที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ Tottenham Hotspur สโมสรที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานและทรัพยากรที่แข็งแกร่ง แต่ทว่าเมื่อมองย้อนกลับไปถึงความสำเร็จแล้ว สเปอร์มีเรื่องราวที่สวนทางกับอาร์เซนอลคู่ปรับอย่างสิ้นเชิง แม้จะมีผู้เล่นคุณภาพคับแก้ว มีโค้ชฝีมือดี หรือมีแฟนบอลที่ทุ่มเทอย่างสุดใจ สเปอร์มักถูกมองว่าเป็นทีมโรแมนติกแห่งลอนดอน เพราะพวกเขายึดปรัชญาว่าฟุตบอลต้องงดงามและกล้าหาญก่อนสิ่งอื่น สโมสรมีคติที่ว่า to dare is to do หมายถึงกล้าที่จะทำ สะท้อนผ่านเกมรุก การต่อบอลที่สร้างสรรค์แม้จะจบลงด้วยความผิดหวังบ่อยครั้งก็ตาม นี่คือเสน่ห์และคำสาปในเวลาเดียวกัน ทีมที่แฟนบอลรักเพราะวิธีการมากกว่าผลลัพธ์ แต่ก็ต้องทำให้ถูกถามซ้ำๆว่าเมื่อไหร่จะถึงฝั่งฝัน และเพื่อหาคำตอบนั้นเราคงต้องย้อนกลับไปที่จุดกำเนิดของไก่เดือยทอง ดูว่าความโรแมนติกของสเปอร์เริ่มต้นจากตรงไหน และทำไมถึงฝังรากลึกมาจนถึงวันนี้ Tottenham Hotspur ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง โดยกลุ่มนักเรียนมัธยมจากชมรมคริกเก็ตในย่านลอนดอนเหนือ นำโดยบ๊อบบี้บัคเคิล นักเรียนกลุ่มนี้รวมตัวกันเพราะอยากจะมีทีมฟุตบอลเป็นของตัวเอง ไว้เพื่อเล่นในช่วงฤดูหนาวเพื่อสร้างกิจกรรมให้เยาวชนห่างไกลจากปัญหาสังคมในย่านอุตสาหกรรมที่วุ่นวาย ช่วงแรกสโมสรใช้ชื่อว่า Hotspur Football Club มาจากเซอร์เฮนรี่เพอร์ซี่ อัศวินผู้กล้าหาญในศตวรรษที่ สิบสี่ ซึ่งมีฉายาว่าเฮนรี่ฮอตสเปอร์ ชายผู้ขึ้นชื่อเรื่องความบ้าบิ่น การบุกไม่ถอย ซึ่งกลายมาเป็นแบบอย่าง ดี เอ็น เอ ของสโมสรนี้โดยประธานสโมสรคนแรกคือ จอห์น ริปเชอร์ ครูสอนคัมภีร์ไบเบิลในโบสถ์โรงเรียนของเด็กๆกลุ่มนั้น การที่สโมสรก่อตั้งโดยกลุ่มนักเรียนและมีครูเป็นประธานสโมสรคนแรก สะท้อนให้เห็นถึงรากฐานที่เรียบง่ายและเป็นชุมชนอย่างแท้จริง เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ที่เติบโตมาจากกลุ่มเด็กๆที่หลงใหลในกีฬาฟุตบอล ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ สโมสรได้เปลี่ยนชื่อเป็น Tottenham Hotspur Football Club เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนกับสโมสรอื่นๆ สเปอร์ลงแข่งขันครั้งแรกระดับลีกท้องถิ่นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ในช่วงแรกสโมสรยังคงเป็นเพียงทีมสมัครเล่นที่ลงเล่นในลอนดอนเป็นหลัก แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถพวกเขาค่อยๆพัฒนาขึ้น จนได้เข้าสู่การแข่งขันในลีกอาชีพและเริ่มสร้างชื่อเสียงในวงการฟุตบอลอังกฤษ สโมสรมีสนามเหย้าแห่งแรกคือ Tottenham Marshes และได้ย้ายมาเช่าสนาม Northumberland Park ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ก่อนจะย้ายมาที่สนามไวท์ฮาร์ทเลนในปี หนึ่งพันแปดร้ ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นสนามที่อยู่คู่กับสโมสรมานานกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ปี และเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของแฟนสเปอร์ทุกคน ไม่กี่ปีต่อมาสเปอร์สร้างชื่อเสียงครั้งใหญ่ด้วยการเป็นสโมสรลีกล่างทีมแรกที่คว้า เอฟ เอ คัพได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง นำทีมโดยจอห์น คาเมรอนที่เป็นทั้งนักเตะและผู้จัดการทีมในเวลาเดียวกัน โดยเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สามประตูต่อหนึ่ง ในนัดที่สอง หลังเสมอกันในนัดแรก สองประตูต่อสอง ความสำเร็จนั้นไม่ใช่แค่ถ้วยรางวัล แต่เป็นการประกาศว่าทีมเล็กๆจากย่านลอนดอนเหนือก็พร้อมท้าชนทีมยักษ์ใหญ่ ตั้งแต่วันแรกความโรแมนติกและความกล้าหาญก็ได้กลายมาเป็น ดี เอ็น เอ ของสโมสร จนทำให้สเปอร์ไม่เหมือนใคร และนี่เองคือรากฐานที่จะพาเราไปสู่เรื่องราวดราม่า การต่อสู้กับคู่ปรับเส้นทางที่เต็มไปด้วยแสงไฟและเงามืดในศตวรรษถัดมา สเปอร์เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความผันผวนระหว่างช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ สโมสรต้องตกชั้นอย่างไม่เป็นธรรม ซึ่งสาเหตุมาจากเรื่องราวความขัดแย้งของสองทีมแห่งลอนดอนเหนืออย่าง Tottenham Hotspur และอาร์เซนอล ดราม่าเริ่มชัดเจนตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เมื่ออาร์เซนอลย้ายสนามจากวูวิชมาตั้งรังเหย้าใหม่ที่ไฮบิวรี่ซึ่งอยู่ห่างจากสนามไวท์ฮาร์ทเลนของสเปอร์เพียง หก กิโลเมตรเท่านั้น การย้ายถิ่นครั้งนั้นเหมือนเป็นการบุกรุกถิ่นของสเปอร์แบบเต็มๆและวางเชื้อไฟแห่งความบาดหมางไว้ตั้งแต่นั้น ไฟแค้นโหมหนักขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เมื่อฟุตบอลลีกขยายทีมในดิวิชั่นหนึ่งจาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบสอง ทีม สเปอร์ที่จบอันดับ ยี่สิบ ควรได้อยู่ต่อแต่กลับถูกปรับตกชั้น ขณะที่อาร์เซนอลซึ่งจบอันดับที่ ห้า ของดิวิชั่นสอง กลับถูกโหวตให้เลื่อนชั้นขึ้นมาแทน ท่ามกลางข้อกังขาว่ามีการล็อบบี้เบื้องหลัง เหตุการณ์นี้ถูกมองว่าเป็นการเลื่อนชั้นอย่างไม่เป็นธรรม เป็นที่มาของความบาดหมางที่ฝังรากลึกในใจแฟนบอลของทั้งสองทีม กลายเป็นเชื้อเพลิงของศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ที่เดือดไม่แพ้ทีมใดในโลก ตลอดศตวรรษที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด การเจอกันของสองทีมนี้ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอล แต่เป็นการแย่งชิงความเป็นตัวตน ชัยชนะในศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้จึงไม่ใช่แค่สามแต้ม แต่มันคือศักดิ์ศรีและความภูมิใจของลอนดอนเหนือ อย่างไรก็ตามแม้ต้องตกชั้น แต่สเปอร์ก็ใช้เวลาไม่นานในการพิสูจน์ตัวเอง พวกเขาสามารถเลื่อนชั้นกลับสู่ลีกสูงสุดได้ในเวลาเพียงแค่หนึ่งฤดูกาล และยังสามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้อีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ภายใต้การคุมทีมของปีเตอร์แม็กวิลเลียม โดยเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ก่อนจะตกต่ำลงอีกครั้งในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และใช้เวลาส่วนใหญ่ในดิวิชั่นสอง สเปอร์ต้องใช้เวลานานถึง สามสิบ ปีกว่าจะได้สัมผัสกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อีกครั้ง นั่นคือการคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่ง สเปอร์ยังคงเป็นทีมที่สร้างสีสันในวงการฟุตบอลอังกฤษอย่างต่อเนื่อง เมื่อฤดูกาลที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด มาถึงภายใต้การคุมทีมของอาร์เธอร์โร สเปอร์สร้างปรากฏการณ์ในลีกอังกฤษด้วยสไตล์การเล่นที่ถูกเรียกว่า Push and Run คือเน้นการต่อบอลสั้นรวดเร็วแม่นยำผู้เล่นเคลื่อนตัวหาพื้นที่อยู่ตลอดเวลา เกมรุกที่เต็มไปด้วยความลื่นไหลซึ่งถือว่าใหม่มากในยุคนั้น สไตล์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้แฟนบอลตื่นตาตื่นใจแต่ยังทำให้คู่แข่งตั้งรับแทบไม่ทัน ในฤดูกาลที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด นี้ สเปอร์โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมจนคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่ง เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าสไตล์การเล่นบอลที่งดงามนี้สามารถพาทีมไปถึงความสำเร็จได้จริง แม้ว่าอาเธอร์โลจะไม่ได้อยู่คุมทีมนานนัก แต่ปรัชญา Push and Run ที่เขาได้สร้างไว้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้จัดการทีมรุ่นต่อมา นั่นคือยุคของบิล นิโคลสัน เขาคือความรุ่งโรจน์ของสโมสร จนแฟนๆสเปอร์ยกให้ยุคนี้คือยุคทองอย่างแท้จริง นิโคลสันก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล เขาเป็นอดีตนักเตะของสโมสรในช่วงปี พันเก้าร้อยสามสิบแปด ถึงปี พันเก้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนจะเข้ามาคุมทีมในปี พันเก้าร้อยห้าสิบแปด เขานำปรัชญาฟุตบอลการบุกที่ดุดันและงดงามมาสู่สเปอร์ ฤดูกาลที่ พันเก้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด นิโคลสันพาสเปอร์สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าดับเบิลแชมป์ คือแชมป์ลีกดิวิชั่นหนึ่งและ เอฟ เอ คัพในปีเดียวกัน เป็นสโมสรอังกฤษทีมแรกในศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่ทำได้ ซึ่งทีมชุดนั้นเต็มไปด้วยนักเตะอย่างแดนนี่ แบรนช์ฟลาเวอร์ กัปตันมันสมองแดนกลาง เดฟ แมคเคย์ ห้องเครื่องผู้แข็งแกร่ง และแนวรุกอย่างจิมมี่ กริฟที่ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำ สเปอร์ครองความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในปี พันเก้าร้อยหกสิบสอง คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพอีกครั้ง ปี พันเก้าร้อยหกสิบสาม คว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพวินเนอร์สคัพด้วยการเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง ถือเป็นสโมสรอังกฤษทีมแรกที่คว้าแชมป์ในยุโรปได้ ปี พันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพอีกสมัย ปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คว้าแชมป์ลีกคัพ ปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คว้าแชมป์ยูฟ่าคัพ แชมป์ยุโรปอีกใบ หลังชนะวูฟแฮมตันรวมผลสกอร์ สอง นัด สาม ประตูต่อ สอง และปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คว้าแชมป์ลีกคัพ โทฟี่ใบสุดท้ายในยุคทองของนิโคลสัน ก่อนจะอำลาทีมไปในฤดูกาลที่ พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ทิ้งตำนานที่ไม่อาจลบเลือนได้ และทำให้ชื่อของเขาอยู่ในประวัติศาสตร์สโมสรตลอดกาล สิ่งที่ทำให้ยุคนี้พิเศษนอกจากถ้วยรางวัลแล้วคือสไตล์การเล่นที่บุกเร้าใจสร้างสรรค์และดุดัน เหมือนเป็นการเล่นฟุตบอลเพื่อความงดงาม นิโคลสันเคยกล่าวว่าการล้มเหลวโดยตั้งเป้าหมายสูงนั้นดีกว่าการประสบความสำเร็จโดยตั้งเป้าหมายต่ำ ปรัชญาของสโมสรจากตำนานผู้จัดการทีมที่สร้างยุครุ่งเรืองนั้นทำให้สเปอร์มีสไตล์การเล่นฟุตบอลเกมรุกที่สวยงามและดุดัน ภาพลักษณ์ชัดเจนที่ว่าเป็นทีมที่กล้าเล่นเปิดหน้าแลกและหวังเอาชนะด้วยวิธีที่งดงาม แต่เมื่อโลกฟุตบอลพัฒนาไปอย่างรวดเร็วสโมสรอื่นๆมุ่งเน้นประสิทธิภาพและชัยชนะเป็นอันดับแรก ความโรแมนติกของสเปอร์กลับทำให้หลายครั้งพวกเขาไปไม่ถึงเส้นชัย ในช่วงยุค แปดสิบ นี่คือยุคที่สเปอร์เต็มไปด้วยศิลปินลูกหนัง ภายใต้การคุมทีมของคีธ เบอร์กินชอว์เป็นช่วงเวลาที่สโมสรกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งด้วยสไตล์การเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจ นักเตะอย่างเกล็น ฮอดโด เพลย์เมเกอร์สายเทคนิค ด้วยลีลาการจ่ายบอลและยิงไกลถือว่าเหนือชั้นที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้น ออสซี่ อดิเลส และลิกกี้วิลล่า คู่หูอาร์เจนไตน์ที่ย้ายมาหลังคว้าแชมป์โลกปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ช่วยเติมเต็มรสลาตินให้ทีม ซึ่งความทรงจำใหญ่ที่สุดของแฟนสเปอร์ในยุคนั้นคือ คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ สองสมัยติดในปี พันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และปี พันเก้าร้อยแปดสิบสอง และแชมป์ยูฟ่าคัพปี พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถึงอย่างนั้นสเปอร์ก็ไม่เคยเข้าใกล้แชมป์ลีกอย่างจริงจัง มีเพียงบอลถ้วยที่พอสร้างสีสันได้ เมื่อก้าวเข้าสู่ยุค เก้าสิบ นำโดยกุนซืออย่างเทอร์รี่ เวเนเบิลส์ ยุคนี้พวกเขาเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ที่มีความสามารถเฉพาะตัว แต่ยังไม่ใช่ทีมลุ้นแชมป์ได้อย่างจริงจัง ทีมชุดนี้มีทั้งไอคอนลูกหนังอย่างเช่น แกรี่ ลินิเกอร์ กองหน้าจอมถล่มประตู และแกซ่าผู้ที่มีบุคลิกที่เต็มไปด้วยสีสัน สเปอร์คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยลูกฟรีคิกสุดคลาสสิกของกัสซ่า ในรอบรองชนะเลิศกับอาร์เซนอลชนะไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ซึ่งเป็นเหมือนการประกาศศักดาของทีมอย่างสง่างาม เข้าไปชิงชนะเลิศกับนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วชนะไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาสเปอร์ก็ต้องเผชิญกับความจริงที่ว่า พวกเขาไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับทีมที่ลุ้นแชมป์อีกต่อไป มีผลงานไม่สม่ำเสมอตลอดทศวรรษนี้ และเปลี่ยนผู้จัดการทีมหลายคนถึงแม้จะมีนักเตะระดับโลกอย่างเยอร์เกนคลินส์มันเข้ามาสร้างความฮือฮาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และดาวิดชิโนล่าเข้ามาช่วงปลายยุค เก้าสิบ ทั้งคู่เป็นศิลปินลูกหนังที่เน้นเกมรุกสร้างสรรค์ซึ่งสอดคล้องกับปรัชญาสโมสรที่ทำให้ทีมมีสีสันขึ้นมาบ้างแต่ผลงานในลีกโดยรวมก็วนเวียนอยู่แถวกลางตารางเป็นส่วนใหญ่ สิ่งที่ช่วยปลอบใจแฟนบอลได้บ้างคือการคว้าแชมป์ลีกคัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ด้วยลูกโหม่งของอลันนิวเซนในช่วงทดเวลา และเมื่อก้าวเข้าสู่ยุค สองพัน สเปอร์ยังคงมีสไตล์การเล่นที่เร้าใจและเต็มไปด้วยนักเตะพรสวรรค์อย่างดิมิทาเบอร์เบตอฟกองหน้าที่เต็มไปด้วยเทคนิคและสไตล์การเล่นเฉพาะตัวล็อบบี้คีนดาวยิงขวัญใจแฟนๆ เจอร์เมนจินัสมิดฟิลด์พลังไดนาโมที่คอยขับเคลื่อนเกมแดนกลาง อารอนเลนนอนปีกความเร็วสูงที่สร้างความปั่นป่วนให้กับกองหลังคู่แข่งเสมอเลดลี่คิงกัปตันผู้ยืนหยัดเป็นหัวใจแนวรับแม้จะต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บเรื้อรัง นักเตะกลุ่มนี้เป็นแกนหลักของทีมในยุคนั้นทำให้สเปอร์มีสไตล์การเล่นที่น่าตื่นเต้นและสร้างสีสันให้กับลีกได้เป็นอย่างดี ซึ่งในยุคนี้แชมป์รายการสำคัญคือแชมป์ลีกคัพในปี สองพันแปด ภายใต้การคุมทีมของฮวนเดรามอสโดยพลิกเอาชนะเชลซี สองประตูต่อหนึ่งในนัดชิง ประตูชัยในช่วงต่อเวลามาจากลูกโหม่งของโจนาธานวูดเกตที่กลายเป็นฮีโร่ทันทีแม้การคว้าแชมป์ครั้งนั้นจะสร้างความหวังใหม่ให้แฟนๆอยู่บ้างแต่เส้นทางต่อมากลับเต็มไปด้วยความผิดหวัง เมื่อสโมสรไม่สามารถรักษาเสถียรภาพความต่อเนื่องได้เปลี่ยนโค้ชบ่อยและสูญเสียนักเตะไปทีละคนในช่วงต้นทศวรรษ สองพันสิบ อย่างเช่นลูกาโมดริชเพลย์เมเกอร์ผู้เป็นหัวใจในแดนกลางก้าวขึ้นไปเป็นตำนานกับเรอัลมาดริดแกเรตเบลที่แฮร์รี่เรดแนปกุนซือในตอนนั้นเห็นแววและดันเขาจากแบ็กซ้ายขึ้นไปเล่นในตำแหน่งปีกจนกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ริมเส้นที่น่ากลัวที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้นโดยการย้ายทีมของเบลถือเป็นสถิติใหม่ในการขายนักเตะของสโมสรด้วยมูลค่าราว แปดสิบห้า ล้านปอนด์ เหตุการณ์เหล่านี้กลายเป็นภาพซ้ำซากที่สร้างความเจ็บปวดให้กับแฟนบอลสโมสรมีศักยภาพที่จะสร้างนักเตะระดับโลกแต่กลับไม่สามารถใช้ช่วงเวลาเหล่านั้นเพื่อคว้าแชมป์ได้เลยซึ่งสาเหตุหลักมาจากความแตกต่างด้านสถานะทางการเงินและเป้าหมายของสโมสร การขายผู้เล่นระดับท็อปจึงเป็นวิธีหนึ่งที่สโมสรใช้เพื่อรักษาสมดุลทางการเงิน เพื่อมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของสโมสรให้ดีขึ้นในระยะยาว ในขณะที่นักเตะเองก็ต้องการย้ายไปอยู่กับทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์ใหญ่ๆแม้จะต้องเผชิญกับภาพซ้ำของการต้องสูญเสียผู้เล่นระดับโลกไปอย่างน่าเจ็บปวด แต่เงินจากการขายผู้เล่นเหล่านั้นก็สามารถช่วยสร้างทีมขึ้นมาใหม่ เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าเดิม ซึ่งนำไปสู่การมาของมาริซิโอ โปเชติโนการมาถึงของเขาในปี สองพันสิบสี่ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เขาเป็นเหมือนสถาปนิกที่สร้างสเปอร์ขึ้นมาใหม่จากรากฐาน เน้นการพัฒนาผู้เล่นดาวรุ่งให้กลายเป็นแกนหลัก และหล่อหลอมทีมให้มีสไตล์การเล่นที่ดุดันและน่ากลัว ปรัชญาการทำทีมของเขาที่เน้นการเพรสซิ่งหนักหน่วง การเข้าทำที่รวดเร็วและเฉียบขาด รวมถึงทีมเวิร์กที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับสเปอร์มานาน ทีมชุดนั้นเต็มไปด้วยผู้เล่นฝีเท้าดีที่ก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ภายใต้การคุมทีมของเขาอย่างแฮร์รี่เคนดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของสโมสรและเป็นดาวซัลโวสูงสุดอันดับสองของพรีเมียร์ลีก เดเล่ อัลลีกองกลางดาวรุ่งที่เล่นได้อย่างโดดเด่น คริสเตียน อีริกเซนจอมทัพแดนกลาง และซนฮึงมินแนวรุกความเร็วสูง ตลอดช่วงเวลาของเขาสเปอร์สร้างผลงานที่น่าทึ่งทำให้แฟนบอลมีความหวังอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ฤดูกาลที่ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ถึงแม้จะพลาดไปในช่วงท้ายฤดูกาลและจบอันดับ สาม แต่ก็เป็นอันดับที่ดีที่สุดของสโมสรในรอบหลายปี ฤดูกาลที่ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ทีมพัฒนาไปอีกขั้นด้วยสไตล์ฟุตบอลที่สวยงามดุดัน จบฤดูกาลด้วยตำแหน่งรองแชมป์ นอกจากผลงานในสนามแล้วสโมสรยังได้แสดงความทะเยอทะยานที่จะก้าวไปข้างหน้า ด้วยการสร้างสนามเหย้าแห่งใหม่ที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในโลกแทนที่สนามไวท์ฮาร์ทเลน Tottenham Hotspur สเตเดียมเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบเก้า และเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นของสโมสรที่จะไต่ระดับขึ้นไปท้าทายความสำเร็จในทุกมิติ ฤดูกาลที่ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นี่คือช่วงเวลาแห่งความมหัศจรรย์ พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ในนัดชิงชนะเลิศการเดินทางที่น่าเหลือเชื่อของสเปอร์ต้องจบลงด้วยความพ่ายแพ้ต่อเพื่อนร่วมลีกอย่างลิเวอร์พูลด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสอง การพ่ายแพ้ในนัดนี้ถือเป็นความเจ็บปวดอย่างยิ่ง เพราะมันคือช่วงเวลาที่สโมสรเข้าใกล้ความสำเร็จมากที่สุดในรอบหลายปี อย่างไรก็ตามแม้จะสร้างความหวังไว้มากมาย แต่สุดท้ายแล้วยุคของพอชก็จบลงด้วยการไม่มีถ้วยแชมป์มาประดับตู้โชว์ สิ่งนี้ทำให้แฟนบอลต้องยอมรับความจริงที่น่าเจ็บปวดว่าสโมสรได้เดินทางมาถึงจุดที่ใกล้เคียงกับความฝันมากที่สุด แต่ก็ยังคงหยุดอยู่กับคำว่าเกือบ ซึ่งถือเป็นจุดสูงสุดและความผิดหวังที่ใหญ่ที่สุดในยุคสมัยใหม่ของสโมสร และก็จบลงด้วยการที่พอชถูกปลดไปในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า เป็นการตัดสินใจของดานิเอล เลวีประธานสโมสร ที่ต้องการเห็นผลงานที่ดีขึ้นอย่างทันที และเป็นการยุติบทบาทของพอชในฐานะผู้จัดการทีมสเปอร์ หลังยุคพอชสเปอร์เหมือนติดอยู่ในกับดักความทะเยอทะยานที่สวนทางกับแนวทางการบริหาร ดานิเอล เลวีประธานสโมสรมักถูกวิจารณ์ว่ามีแนวทางการบริหารที่เน้นการเงินและความยั่งยืน แต่มักขัดแย้งกับความต้องการของผู้จัดการทีมที่ต้องการอำนาจในการตัดสินใจ และงบประมาณมหาศาลที่ทุ่มเพื่อแชมป์ สโมสรเลือกเดินหน้าไปกับกุนซือระดับโลกหลายคน ทว่าจบลงด้วยการไม่ลงรอยกับสโมสร มูรินโญ่ที่ถูกปลดก่อนนัดชิงคาราบาวคัพในฤดูกาลที่ สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นูโน่อยู่เพียง สี่ เดือนก็ถูกปลด คอนเต้ถูกปลดเนื่องจากวิจารณ์บอร์ดและนักเตะว่าขาดความทะเยอทะยาน ความฝันที่จะลุ้นแชมป์กับความจริงด้านการเงินและการบริหารทำให้กุนซือหลายคนนั้นไปไม่รอด ถึงอย่างนั้นในปี สองพันยี่สิบสาม สเปอร์หันไปหาโค้ชที่แทบไม่มีใครคาดคิดอย่างแอนจ์ พอตเตโคกลู กุนซือชาวออสเตรเลียที่สร้างชื่อจากการคุมเซลติก เขาทำให้สเปอร์ยังพอมีแสงสว่างอยู่บ้างในเวทียุโรปที่แฟนสเปอร์นั้นเฝ้ารอคอยมานาน ด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาลที่ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า โดยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ในนัดชิงชนะเลิศ ถือเป็นการสร้างความสำเร็จครั้งสำคัญในรอบ สิบเจ็ด ปี แม้จะมีความสำเร็จในยุโรปแต่ผลงานในลีกนั้นย่ำแย่ทีมเกือบตกชั้นโดยจบอันดับที่ สิบเจ็ด ซึ่งถือว่าต่ำสุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกของสโมสรจึงทำให้สโมสรตัดสินใจแยกทางกับแอนต์ อย่างไรก็ตามการเริ่มต้นใหม่ของสเปอร์ในฤดูกาลที่ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ภายใต้การคุมทีมของกุนซือชาวเดนมาร์กอย่างโทมัสแฟรงค์จากผลงานที่โดดเด่นกับเบรนท์ฟอร์ดการเข้ามาของเขาถือเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่น่าจับตามองแฟรงค์มีชื่อเสียงในการพัฒนาเยาวชนและสร้างทีมที่มีความยืดหยุ่นโดยใช้ข้อมูลการวิเคราะห์เพื่อเสริมสร้างทีมที่แข็งแกร่ง ด้วยสไตล์การคุมทีมที่มีระเบียบและมุ่งมั่นในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจึงเป็นกุนซือที่น่าจับตามองสำหรับ Tottenham Hotspur ในฤดูกาลที่ สองพันยี่สิบห้ สองพันยี่สิบหก นี้ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Tottenham Hotspur สโมสรที่ไม่ได้มีดีแค่ชื่อเสียง แต่ยังเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลด้วยลีลางดงาม มีสไตล์และจิตวิญญาณที่แฟนบอลหลงรักมาตั้งแต่ยุคแรกๆ สเปอร์ได้สร้างเอกลักษณ์เกมรุกที่สวยงามของทีมมาตลอดหลายยุคสมัย ไม่ว่าจะยุคทองของบิล นิโคลสัน ยุคนักเตะไอคอนช่วงปี แปดสิบ ถึง สองพัน หรือแม้กระทั่งยุคปัจจุบัน ทุกยุคสมัยล้วนสะท้อนความโรแมนติกในการเล่นฟุตบอล แม้ว่าเส้นทางของพวกเขาจะเต็มไปด้วยความผิดหวังก็ตาม แต่สำหรับแฟนสเปอร์ก็ยังคงเดินหน้าเชียร์ทีมรักของพวกเขาอย่างไม่ย่อท้อ เพราะพวกเขารู้ดีว่าความสำเร็จที่รอคอยนั้นอาจมาถึงในสักวันหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าจดจำ และฟุตบอลที่สวยงามนี้สร้างขึ้นจากปรัชญาที่พวกเขาเชื่อมั่นมาตลอด นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม Tottenham Hotspur จึงถูกยกให้เป็นทีมโรแมนติกแห่งลอนดอนอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนบอลทีมไหน การได้ไปสัมผัสบรรยากาศจริงแบบติดขอบสนามคือประสบการณ์ที่เล่าไม่รู้จบ และการเดินทางไม่ใช่เรื่องยาก เพราะมาทัวร์ ยู เค และ ยุโรป พร้อมรถนำเที่ยว คนขับมืออาชีพ พาไปชมฟุตบอล ท่องเที่ยว ชิมอาหารท้องถิ่น ไม่ว่าจะในลอนดอน มิวนิก ปารีส หรือสเปน ดูดาร์บี้แมตช์หรือศึกใหญ่ เราก็พร้อมจะพาไป ทักมาพูดคุยกันได้ที่เพจมาทัวร์ ยู เค และ ยุโรป หรือโทร ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า หก หก เก้า เก้า แปด ให้การไปดูบอลไม่ใช่แค่ความฝัน แต่เป็นจริงได้ง่ายกว่าที่คิด